คฤหาสน์วาววาออกช่อง สาม แจ้งเกิดด้วยตัวเองแม้ไม่ได้เป็นนางเอกด้วยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โห บ้านหลังนี้เนี่ยใหญ่จริงๆนะคะ วาววาชีวิตเปลี่ยนหลังแม่โดนลูกหลงกว่าจะมีวันนี้ชีวิตเจอวิกฤตตั้งแต่เด็กเจ้าตัวบอกว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจากเด็กๆคนจนเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้ามาสู่วงการ เจ้าตัวเผยตั้งแต่วัยเด็กอยู่กับคุณแม่ส่วนตัวพ่อไปมีครอบครัวใหม่ แต่ยังดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่การกินการอยู่เนี่ยคุณแม่ก็ดูแลหมดแม่เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ขณะที่กำลังผัดกับข้าวเด็กช่างกลก็มีปัญหากัน แม่เจอลูกหลง ตอนนั้นวาวาอายุ สิบห้า ร้านอาหารคือมีรายได้ต่อวัน แม่ก็ต้องรักษาตัวตระเวนแคสงาน สี่ ปี จนอายุ สิบเก้า เราก็ได้แต่แบบสอนว่ายน้ำอยู่ที่กคท ไปสยามก็ไม่เป็น ไม่มีเงินด้วย ราเมงชามหนึ่งก็แพงมาก ไม่มีเงินซื้อกิน มีแมวมองไปเจอตอนที่เราอยู่ที่สระว่ายน้ำ แคสงาน หก เดือนเลยนะ ได้เงินหลักแสน จากความเชื่อว่าเราต้องทำให้ได้ ตอนนั้นเนี่ยได้โฆษณาหลายตัว เริ่มมีเงินก็ไปซื้อสูตรน้ำเต้าหู้มาทำ เป็นน้ำเต้าหู้ใส่ขวดขาย ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มีสื่อมากมาย ไม่มี ไอ จี แล้วก็คุณแม่เองเนี่ยดูแลขายมาตลอดเลย เราไม่รู้จะเกิดยังไง อย่างน้อยมีธุรกิจก็ยังดีแหละ ยอมรับตอนนั้นท้อมาก วันนี้เล่าไปก็ยิ้มไปค่ะ แต่วันนั้นนั่งน้ำตาไหลนะ เหมือนละครเลยค่ะ เราเจอทุกวันนี้กว่าจะพลิกผันให้ชีวิตเรามาดีได้ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สุดยอดมากๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ